สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Keng cmz นะครับ ก็จะเป็นการรีวิว ID ที่ 017 นะครับยศ 2 ดาวน้ำตาลนะครับ เอามาดูสถิติกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ ชนะ 51,000นะครับ แพ้ 39,000 VR 56% Kill Rate 1.2 นะครับ mission 4,500 ความแม่น 3%นะครับสวาย 49% Headshot 10,000 นะครับสถิติก็สวยงามเลยนะครับ ถือว่าเยอะเลยนะครับ บักยศไว้ที่ 2 ดอกน้ำตาลนะครับ แต่ยศจริงเป็น 2 ดาวน้ำตาลนะครับ ทีเด็ดเลยนะครับตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบปืนบวก S นะครับ ตัวนี้เลยนะครับเป็น M เงินบวก 10S สายฟ้านะครับ ของแต่งตัวเหลือประมาณ 25 วันนะครับ เหลือเกือบเดือนเลยนะครับ เป็นหน่วย PSU นะครับ ปืนมีไม่เยอะนะครับ บอกไว้ก่อนเลยตัวนี้ ทีเด็ดอยู่ตรงบวก 10S M เงินนะครับ มีบวก 10 กุหลาบนะครับ M เงินนะครับคูตี้ PSG 1นะครับแชมเปี้ยน PSG แชมเปี้ยน M4 นะครับ FN นะครับ MC ดำนะครับ ปืนพกก็จะเป็น Viper M945C นะครับกระบอกนี้ก็หายากนะครับวูฟบาริต้านะครับ พกทองนะครับ ลูกซองชมพู ลูกซองคู่นะครับระเบิดมีครบแล้วนะครับ SP มีให้ 11,000นะครับ มาดูไอเทมกันต่อนะครับ ป้องกันทีมนะครับ 69 วันนะครับ เซตเสือขาวนะครับ 30 วัน 2 แพ็คนะครับ 2 เดือนนะครับ เซตไวเปอร์ 7 วันนะครับ เซตม้านะครับ เซตแกะนะครับ เซตเสือเหลืองนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ID ยังไม่ได้ยืนยันตนนะครับ ทุก ID ที่ขายนะครับ เอกสารครบหมดนะครับ ทุกตัวละครที่ขายนะครับ ราคาจะอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ผ่าน Facebook นะครับ Line ID นะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ดูได้จากด้านล่าง YouTube ได้เลยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในรีวิวหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ